สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้สิพาเลาะเบิงเขาเล่นสงกรานต์กัน ในเมืองหนองคายเด้อค่ะ ว่ามันสิสนุกปานใดนะคะ เหมือนรุ่นที่เราอยู่เหมือนรุ่นเราหรือเปล่านะคะเนาะนะคะ วันนี้ก็เมื่อกี้ผ่านมาก็เห็นเต็นท์เยอะแยะเลยนะคะ แต่พี่หนึ่งไม่ได้ลงเล่นน้ำหรอกนะคะ ก็จะ อ่าไปอ่าขับรถผ่านเบิงค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ขับรถผ่านเบิงค่ะ ความม่วนค่ะม่วนคือบ่ต้องไปเล่นน้ำเขาดอกขับรถผ่านก็ฮู้แล้วว่าม่วนขนาดใดนะคะเนาะ <laughs> พี่หนึ่งไม่ชอบน้ำเปียกน้ำหรอกแต่ว่าชอบเลาะดูนะคะ ให้รถเรานะคะแม่ย่านางเราโดนน้ำกับเขามั่งนะคะนะคะ เอฟ ซี ค่ะมื้อนี้สิพาเลาะเบิงสงกรานต์เล่นน้ำนั่งรถเก๋งขับรถเก๋งเล่นน้ำสงกรานต์นำเขาเด้อค่ะตั้งใดก็ให้รถเฮาโดนน้ำแน่นะคะปานนี้ก็ยังเปียกอกโลกมุนอกโลกอยู่นะคะรถเนาะนะคะก็ได้ปีหนึ่งครั้งหนึ่งกับผ้าเลาะหาเล่นสงกรานต์เฮาไปเบิงถ่ายคลิปกันนะคะว่ามันสิม่วนปานใดนะคะเดี๋ยวสิพาไปอันอ่าสรงน้ำพระหลวงพ่อพระไสยพร้อมนะคะ เอฟ ซี ไปดูท้ายคลิปกันนะคะว่าจะสนุกไหมนะคะสงกรานต์ของเมืองหนองคายนะคะมื้อนี้ก็เลาะในโตเมืองค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ค่ะเฮาไปเบิ่งกันเด้อนะคะ ว่ามันสิม่วนปานใดนะคะ ไปดูกันนะคะ เจ้าเจ้า ก็เริ่มก็เยอะแล้วค่ะ ดูนะก็พากันมา แล้วก็คนอยู่วันนะคะทีค่ะ ก็นั่งท้ายรถน่ะเห็นน้ำกันเด้อเพลงก็สิพาไปสรงน้ำพระเด้อค่ะนี่ รถก็ติดค่ะพี่น้อง <laughs> กันเพราะอะไรที่คนมองจากพี่น้องยกมือให้กัน รถเยอะนะคะ เดี๋ยวเริ่มเล่นแล้วนะคะ เริ่มเล่นกันแล้วนะคะ จองมาแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวมา มีการปูสาดจองแล้ว นะคะนู่นนะ ทุกคนมาปูสาดจองแล้วพี่น้องนะคะ วันนี้ระเบียบวาทศิลป์มานะคะ พากันมาปูสาด มันมันมีหมอลำ ก็จองมันหมดแล้วค่ะ วันนี้ระเบียบวาทศิลป์มานะคะ มีการจองศาสตร์ปู่พร้อมนะคะ จองแล้วผู้ใดมาก่อนจองก่อนเด้อค่ะ วันนี้แล้วก็มาที่วัดหลวงพ่อนะคะ จองที่แล้ว พี่น้อง <laughs> จองที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ระเบียบวาทศิลป์มานะคะ หมอลำ อ่ะคอยสิเบิ่งเมืองใดนอบัดนี้ <laughs> ขอยเอาสาดมาปูจองนำเขาปะนี่ <laughs> ทุกคนมาปูจองเรียบร้อยแล้วนะคะ กางร่มมาพร้อมนะ โอ้โหนะคะ เอฟ ซี ค่ะ รถระเบียบวาทศิลป์กับเขามาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ คุณนะ ทุกคนบ่หวั่นแดดเด้อค่ะ พากันมา พากันจองเรียบร้อยแล้ว ที่นึงก็ย่านแดดแท้
พูนมันไปซื้อเกือบอยู่พุ่นแหม สิไปทางใดบัด
โอ้โห ปีนี้นะคะ คนเยอะมาก
เข้าไปกราบ ไปรถไปสู่หลวงพ่อ หลวงพ่อพระไสยน้อย อยู่พระพราหลวงพ่อพระไสยองค์ปฐมหรือว่าหลวงพ่อใหญ่อยู่บนโบสถ์ อยู่บนพระโบสถ์ยกไปกราบนมัสการขอพรได้ นะไปกราบตรงนั้นก็มีแก้บาปแก้บ
มีโรงทานด้วยนะคะ
นมีแก้บาปมีแก้บนมีห่มผ้าบูชาพระบรมธาตุเจดีย์ติดกระดิ่งเงิน
ต้อนรับพี่น้อง
กระดิ่งทองกระดิ่งเงินจะได้เงินไหลกองกระดิ่งทองจะได้ทองไหลมา
ทั่วไปที่เดินทางมากราบก็ขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยอยู่ไม่ไม่ได้ฐาน
หรือว่าติดที่ แบงค์ต่อบุญที่ต้นโพธิ์ทองบันดาลโชค
นะ เย็นนี้ก็จะมีมหรสพ ครับ หมอลำทำนองขอนแก่น
ขออนุโมทนาสาธุกับ
นะครับ
หลวงพ่อพระไสยองค์ปฐมนั้นอยู่บนโบสถ์อันนี้เป็นหลวงพ่อพระไสยน้อย นะอนุโมทนาสาธุญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน
อาจารย์ตัว ชาชน
มากราบมาไหว้มานมัสการขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยเพื่อความสุขกายสบายใจ
ที่เรา นะครับเพื่อความสะดวก หรือท่านสามารถ ที่จะ นะครับธนาคารเพื่อเอาไปในการความกุศลนะครับของ
เพื่อความสุขเย็นเป็นสุขภายใต้โลกแห่งศาสนา
นะครับเอาเงินมาโปะ
คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม
นะครับ เรามาถวาย เราสามารถที่จะโอนผ่านแอปพลิเคชัน
สิ่งนั้นๆก็จะได้ความสำเร็จจะได้ความสำเร็จ
ทางธนาคาร นะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ในที่พุทธศาสนาในการทุกเมื่อ อนุโมทนาสาธุนะ
ถวายองค์หลวงพ่อพระไสยได้เลย
โมทนาเจริญพร
นะครับไม่จำกัด
อาเจริญสุขเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ไม่มีใดท่านที่พิจารณาทำบุญทำกุศล ที่เหลือมาจากการเจ้าและมีศาสนา
ที่ ได้ มากราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อนะเจริญพรนะเจริญพร
นะครับ แนะนำเรา
อ้าวสาธุแม่อ้าวสาธุ
เรา
นะ
ร่วม
นะ
เราเป็น
แก้บนยุทธบท
นะครับ
แม
สายทานศรัทธา
น
เป็นองค์
จ้า
นะครับ
แก้บน
ไปร่วม
แก้บาทแก้บนนั้นอยู่บนพระโบสถ
เพื่อเป็นความเป็น พระพิพา
เออ พระป่ากันสมโพธิก็อยู่บนพระโบสถ
นะครับ
ก็เจริญพร โยมขึ้นไปให้บนพระโบสถกันนะ
ที่เงิน
อนุโมทนาสาธุอนุโมทนาเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน
พี่น้องจะแลกเงิน
ที่มากราบมาไหว้มานมัสการขอพร
มีโรงทานด้วย
พระสงฆ์องค์หลวงพ่อพระไสยแล้วนะครับ อยากจะร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศลนะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละห้าสิบบาทตารางวาละห้าสิบบาทนะครับ ภายใน โดมนะครับอยู่ที่โดมหน้าพระอุโบสถนะก็มีกิจกรรมการบำเพ็ญกุศลต่างๆ นะครับ ท่านที่อยากจะเช่าบูชา วัตถุมงคล รูปหล่อรูปเหมือนรุ่นต่างๆพิมพ์ต่างๆก็สามารถชมวัตถุมงคล นะครับ ภายในตู้โชว์นะครับ ภายใน ศาลาพระพลาชัยแห่งนี้นะครับก็